ไป
เจอเมนูตอบ ครับ คันบ่อเนี่ย ไปคันบ่อเหรอ ตลาด อ๋อ พื้นที่ครบ จบใช้ได้ อ้าว ทุกคน ลุย เดี๋ยวขนของแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมาเจอกัน
มัน
ได้แล้ว
บรรยากาศมันช่างดีเกิน
ขออาสาแบบหยุดฝนหยุดกึบเลยอะ
คาถา
ได้
สมรโกสมรเก ไรคุกไรคี
โอมจงหยุด
โรมจงหยุด เหี้ยฟ้าผ่าทำไงวะเนี่ย
เฮ้ย
ชิบหายฟ้าผ่าเนี่ย เฮ้ยเริ่มเบาแล้ว ขาแรงอยู่
ฝนไม่ใช่อุปสรรคอะจริงๆ
อืม
แต่คือมองไม่เห็นภูเขาแล้วตรงนู้นอะ ขาวโพลนมาเลย อะไรเรา
หงอยสิทีเนี้ย
<laughs>
หงอยสิทีนี้ เออยังทันไปไหนเลย
อ๋อว่านะ ขอคิดแป๊บ
ขอคิดแป๊บรอฝนแป๊บ ต้องถอดแล้วล่ะ เหงื่อเริ่มมาแล้ว
นี่เราก็มานั่งนะอ่า ใน
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อนี่เหล็กเหรอ นะ ประตูปิดไว้นั่น ไป ไป ไปหาวัตถุดิบก่อน
เนี่ยเก้าอี้แบบจ้าบจัด
โอ้
เปิดประทุนไปเลยนะ เหมือนคอปเตอร์อ่ะ
รถสปอร์ตมันงี้แหละ แหมตัก พอดีพอดีพอดีคันนี้มันติดฮีเตอร์มาไง
อ๋อ
เออ
รถเมืองหนาว
มันเออรถเพิ่งหนาวแล้วมาวิ่งในเมืองไทยมันก็ ไม่ได้อะ
ครับ
เราก็ต้องอาศัยเปิดเปิดประตูไว้
อ๋อ มุมดีมากนะ ตอนนี้เราไปหาวัตถุดิบใช่ไหม
ไปตลาดแต่ไม่รู้ตลาดตังยังป่ะเนี้ย
โอเค
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไป ไปก่อนเลย
ไปก่อนแหละเดี๋ยวไปดูหาหน้างาน
โอเค
โอเค ไปละ
ไปเลย
ไก่เป็นตัว
ไก่ตวง
ไก่เอาไก่แบบไหน
เขามีพี่ว่าเขามีหมูป่ะ
มีมั้ง อืมอืมอืมก็เป็นแบบนี้ไปย่าง
ใช่พี่
ได้แล้วหนึ่ง
ไก่ตัวไม่มี
ไก่ตัวมีก็ล่ออ่าตะโพกมากัน
โอเค
เดี๋ยวไปเปลี่ยนแปลงเมนูเอาว่าจะทำอะไร
ฟิลอย่างได้นะ
ฟิลมันได้
นี่เราได้ไก่มาแล้ว เดี๋ยวต่อไปหมู
หมูผัก
ต่อแล้วพี่
ก่อดีตีโค้งดึงเบรกมือนี่ไปละ
ประตูอยู่คนกระเด็นเราส่งไป นี่ไงหมูว่ะซ้ายมือน่ะ ได้ไงหมูอยู่นี่ เอานี่ก็ได้พี่ หรือก็ไม่ไม่นี่ก็ไปข้างหน้าเลย
เออเดี๋ยวแป้งหน้าเอา
เขาเท่เลยว่ะ นะ
มองนี่สาวมองใหญ่
สาวมองกันใหญ่เอาเนี่ย ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครอยู่แล้วเราอ่ะ
อ่า
เอาไงข้างหน้าข้างล่างพี่
ข้างล่างเลย
ไปพี่
อ่ะเลยร้านร้านผักอ่ะ ข้างล่าง อุ้ย
เฮ้ยตกใจ มามามาได้ตรงรถส้มๆอ่ะพี่
เฮ้ย <laughs> ซื้อไหนกันนะ
จริงจริง
เนี่ยเหรอ
ร้านเนี้ยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้
เลยเนี่ยข้างๆนะซ้ายมือข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยแล้วเขียวๆนี่พีทีพีทีเนี่ย
เออนี่แหละแลหน่อย
เออ
เออ
อ่าใช่ใช่
เออ ไปลงมาเจรจาเลยรู้จักกันนี่
ไม่ได้จอด
อะไรพี่เวียดเดี๋ยวเราลงไปถ่ายด้วยเลย
เออ
ไปไม่ต้องรีบเอา
เปิดประตูให้
ใช่ครับ
เชิญครับ
ไปเลยพี่
อะไรอ่ะมีตังค์
หมูหมูสามชั้นพี่
เอาแบบว่า
เป็นชิ้นใหญ่
เป็นชิ้นใหญ่ ถ้าชิ้นใหญ่จะเป็นแบบสไลด์นะ
อะไรไม่เอา
หรือว่าจะเอาเป็นชิ้นอย่างเงี้ย เอาไป คั่วพริกเกลือครับ
ถ้าจะถ้าจะอบก็จะมีเป็นสามชั้นตัวนี้ค่ะร้อยเก้าห้ามันจะมีหนังนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบคอนจะเป็นสามชั้นหนังมันจะร้อยห้าสิบห้า
เอาไง
อ๋อเอา
ติ๊กตัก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 
ไม่มีหนังอะไรนะ
เอาโน้นครับ
เอายังไงเอาเท่าไหร่เอาโล
โลโลอะไรมั้ง
โลนึงอะ
เอาไงต่อเอาไงต่อหมุนหมุนหมุน
ได้วัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างละ
ต่อไปอ่ะ
ต่อไปก็
ไม่ต้องแล้ว
ต่อไปก็ผักแล้วกัน
ผักร้านไหนวะพี่
ผักผักผัก
ไปด้วยเหรอ
กี่โมงดูตลาดอยู่
เหลืออยู่แค่เนี้ยเอาหมดนี่เลยป้าหรือว่าเยอะไป
มันจะกินหมดไหมล่ะ อยู่กันแค่นี้นะ
ใช่
เยอะไป
เอาแค่นี้ก็ได้แต่ว่าคิดโลนึง
เปรม ไปจ่ายตังค์ก่อนเออจ่ายตังค์ก่อน
ไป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  ไปเนี่ย
ชอบร้องคาราโอเกะที่นี่
ไปครับตอนนี้เราก็ ครบแล้วพี่ ดูความรู้สึกของคนขับรถนะครับวันนี้เหงื่อซกครับ ชิวๆครับ วิธีของมองเก้
มุงเคโปโลโซนะ
ลดให้สิบห้าบาท
โอ้
โอ้ย
ย
ฝากร้านด้วยนะคะ
ฝากร้านด้วยร้านชื่อ
เจ๊หลานค่ะร้านเจ๊หลาน
อ๋อร้านเจ๊หลาน
เขามีชื่อเต็มด้วยเจ๊หลาน เฮ้ยเอาเปิดประตูไม่ได้
พี่เปิด ยังไงอ่ะ
ช่วยด้วย
อ๋อข้างในต้องเปิดจากข้างใน ถ้าพี่จะเข้าอ่ะพี่ต้องเข้าข้างหลังก่อนไปเปิดก่อนแล้วค่อยเดินอ้อมไปเข้าทางนู้น
อ่าปิดประตูอย่าไปเล่นนิ้วมุกหนีบนิ้วได้นะ
ไม่ได้นะออกยากนะ บาดทะยักนะ
เหลืองบอยู่หกสิบบาท
โอ้โห อันนี้งบเต็มเท่าไหร่นะสี่พันเท่าไหร่สี่พันห้า
สี่สี่เป็นสอง
อ๋อสี่พันสอง
เออสี่เป็นสอง
ตอนนี้เหลืออยู่หกสิบ
เดี๋ยวเราสิบ
มันหายไปไหนหมด
อ่า
ต่อไป
ผักผัก
ผักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรการเลือกผักให้ดู
เออ
ตรงคนเสื้อส้มอ่ะพี่
อ๋อที่เขาขายเขาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยพี่พี่
อ๋ออ๋อไม่ใช่อะ
อันนี้ทุเรียนกับเงาะนะเป็น เป็นพืชนะแต่ไม่ใช่ผัก ถึงแล้วจ้า ผักน้อยมากเลยจะหมดแล้วเลย
เออมีผักอะไรต้นหอมผักชีน่าจะมี มีต้นหอมผักชีไหมครับ เทียมกระเทียมไหมเออกระเทียมพอ
เทียมมีมั้ย
ฮะ
หอมหอมหอมจะไปทอดปะ
มันไม่มีไม่มีพวกไอ้นี่เลย
ต้องมีแป้งอย่างงี้นะ
ใช่
ทำให้สี่สิบห้า
อ่าขายยังไงครับ
อันละสิบ
เอาสองสอง
ตะไคร้ที่บ้านมีใช่ไหม ไม่ไม่หมักไก่อ่ะ ใช่ปะ
มีมีพี่ นี่เต้าหู้เต้าหู้เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้อะไร
หมูยอ
อ๋อ
สามสิบบาท
นึกว่าเต้าหู้
อันนี้ด้วยครับ
สามสิบบาท
มาแล้วครับผักอะไร
เอาละไปลุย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 
ไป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  ฮะ เตรียม อ่ะไปถ่ายละ
ไปแล้ว เสือขาด ไปลุยกันเลยจ้า
แล้วถึงที่หมายแล้วลุย
เอาละ เดี๋ยวเตรียมของกันก่อน ใช่ป่ะ
เตรียมของกัน เอายกเสบียงลงเตรียม
โอเค
ทำอะไรกินกัน
รู้เรื่อง
แล้วมึงก็เข้าไปเลย
สวัสดีครับวันนี้เรามาทำ
หมูยำส้ม
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
หมูคั่วพริกเกลือสามชั้นคั่วพริกเกลือ พูดเลย
อ่ากำลังวุ่นๆอยู่ตอนนี้นึกอยู่ทำอะไรก่อน
พูดพูด
เกลือเกลือมาจากไหนคะ
เกลือมาจากทะเลครับ
เกลือ
เอามาจากร้านค้า
อุ้ย
เฮ้ย อันนี้ไม่อันนี้ไม่เอานะ
ยำหนังยาง
อันนี้เคี้ยวละเคี้ยวไม่ออกเลย
มายังไงวะเนี่ย
ยำหนังยาง
เอาไงวะเนี่ย
อ่า
หั่นหมู
เอาเอาหมูมา โอ้โหเรียวๆแล้วไม่ต้องใส่อะไรเลยอ่ะ
อันนี้เป็นตอนอะไร
อ๋ออันนี้
วันนี้เป็น
ตอนอะไร
ทำแบบเหรอ
TA O MU คู่ครัวครับ
คู่ครัว อี พี
อี พี ที่สองวันนี้ เป็นเมนู
อ่า ไฟแช็กหน่อยขอ
สามชั้นคั่วเกลือนะครับ เดี๋ยวนี้เราหั่นหมูกันก่อน เป็นการวันนี้วันนี้เพิ่มไปหน่อยก็คือ ขี่รถหาวัตถุดิบ แบบ ไม่ต้องเตรียมเลย
คิดปุ๊บมาปั๊บ
คิดปุ๊บมาปั๊บขับรถปั๊บ
คิดปั๊บมาปุ๊บ
อืมคิดปั๊บมาปุ๊บคิดปุ๊บปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บ ครับ นี่เราเดี๋ยวจะหั่นหมู
และดูรีบๆนะครับอันนี้
รีบๆครับรีบ
ดูข้างบนสังเกตข้างบน ฝนมามืดตึบแล้ว
ฝนตึ๊บเลยครับตอนนี้
อันนั้นหมาหรือหมูคะ
อันนี้ลิงครับ
อ๋อ
อ้อหมูครับ
อ๋อ
หรือหมูหมูหมูครับ
ไปแล้วมีลิงด้วย อ่า
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ครัวฝนโปรยนะคะวันนี้
ชิบหายแล้วคือ
หายก็คือเราต้องย้าย location เข้าไปถ่ายผัดในรถ
ผ่าฝนไปเลย
อ่าฝนอีกเหมือนพามาป่ะ
เออ
นะคะ
ตกป่ะ
ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะคะกำลังเตรียมน้ำมันนะคะ
ได้พี่น้ำมันเยอะไป
อ่ะเดี๋ยวคั่วหมูก่อนเดี๋ยวเทน้ำมัน
ขวาก็หั่น
หมูต้องทอดทอดทอดเลย
หมาเอ้ยหมู
เออผัดผัดนิดนึงเออ
งงงิงงงงิงสองคนอ่ะ
เขาคุยอะไรกันไม่รู้
ก็เดี๋ยว ลวนหมูนิดนึง ก่อนจะผัด
ได้
เพื่อให้ texture การเคี้ยวมัน
กรุบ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 
เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะคนนี้
เยอะอยู่แค่นี้ เดี๋ยวไปฟังเถอะ
อ่า
นะ
เยอะ กินกี่คนเนี่ย มันเยอะเงี้ย
เยอะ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 
ไม่ทำอะไรได้นะ หมูครับ
น้ำพริกครับ เดี๋ยวเรา รอหมูสักแป๊บ
รอหมูสักแป๊บนึง
เฮ้ย
โอ้ยเสียงฝนว่ะ
ไม่น่าทันว่ะ
เสียงฝนว่ะ
เสียงน้ำตกหรือเปล่า
ฝนว่ะ
จิบหายแล้วฝนตกแล้ว
ผลแล้วชิบหายแล้ว
เก็บของเมื่อย้ายคันรถก่อน
ยาคุโรก่อน หรือไง
เดี๋ยวอันนี้
อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้อันนี้
ผลมาแล้ว
อ้าวหายแล้ว
เร็ว
ครับตอนนี้ก็ ย้ายเข้ามาในรถนะครับเพราะว่าฝนตกเป็นที่เรียบร้อย
หนีฝน โอ้
นี่เรามารอท้าเดือดอีกรอบนึงไง
เก็บแทบไม่ทัน โอ้เอ้ยแก้กันได้
โอ้ย
มา <laughs> ย้ายครัวย้ายครัว
เอาไงดีอะ เดี๋ยวเราค่อยรินน้ำมันออก
อืม นี่เอาถ้วยมาวาง
เดี๋ยวลวนหมูก่อนแป๊บ
เรียวๆเลยนะคะ
ไม่ยอมอันนี้เก็บไว้ก่อน
นี่นะนี่นะ ก็ถ้าสปอนเซอร์เต็นท์จะเข้าเราก็ได้นะครับ เต็นท์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเอาไว้เราทำคลิปเดี๋ยวเราโปรโมทให้ทุกคลิปเลย
สปอนเซอร์หลักก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เรารออยู่
แต่ถ้าสปอนเซอร์รองก็ไปร้านของชำ
ร้านของทำได้ นี่นั่นนะ ที่ไหนไม่เอาทำไหม ช่องนั้นอ่ะ
อู้หู วันเนี้ย
เรียนแบบเขาอีก ตอนนี้สมาชิกก็น้อยนะครับแต่ว่า เรายังทำกันได้
ทีนี้แหละ ร้อน
เอ้าไหนๆก็หยุดแล้วเราลงล่างไง
เออเอาขอบขอบก็ได้
ข้างนี้เลยเอาข้างนี้เลยข้างนี้เลย
โอ้ยวิวระวังระวังระวังกระทะ
ไม่ต้องมาไกลเลยได้ถ่าย ยกออกมาฝนตกอีกแล้ว
ไม่เป็นไร สู้มัน
ไม่คนลงมาได้เอาเตาข้างบน ต้อง
คนสู้ชีวิต
แหมชิวเหลือเกินอ่ะ
มือสั่นอะ
ครับก็ ตอนนี้น้ำมันกำลังจะออกจากหมูนะครับเดี๋ยวต้องรอหน่อยให้มัน เร็วๆนี้หน่อย พี่ทำอะไรอ่ะ อ๋อเครื่องปรุง
สีขาวป่ะ
โอ้โห
ทุกคนจำคลิปที่แล้วได้ไหม
คลิปอะไรวะ
ยังไม่ on air นี่หว่า
<laughs> ยังเลย
เดี๋ยวจะบอกว่า
โอ้ เดี๋ยวเราเลยช็อตดีเดี๋ยวเขาตื่นเต้นกันหมด
เออ พลาดไปแล้ว ทำไรพี่ กระเด็นนะน้ำมันกระเด็นนะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ
ฟ้าคือมามือพามยังไม่รีบอีกเหรอ
อย่าไปรีบมัน
อ่ะสีเริ่มดีแล้วนะ
สีเริ่มได้แล้วนะ
สีเริ่มนะสีมาแล้วสีมาแล้ว
นครราชสีมา
โคราชไม่ใช่ <laughs> แหม อยู่คณะไหนอ่ะ
คณะไหนอะ
อยู่คณะไหนเนี่ย
คณะไหนคณะหมูกรอบ
คณะหมูกรอบ
แฮ่ เออ
เตรียมมาชงโดยเฉพาะเลย
จะมาชงโดยเฉพาะ
ชงอะไรอ่ะ
ไปไม่ถูก
เฮียช็อต
อย่าส่งไวดิก็คิดไม่ออก
คิดไม่ออกเลย
อ๋อ
เออ ไวไป
คัดคัดก่อนคัดก่อน
โอ้สีมาสีมา
อ่ะสีมาแล้วสีมาแล้ว
เดี๋ยวจักหน่อยนะจักหน่อยนะ
เนี่ยหลังกล้องขำน้ำตาไหลอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเป็นไง
โอ้ยไง
ไงไม่ต้องรอดนะ
<laughs>
ต้องรอดนะ
กินวันนี้หรือกินพรุ่งนี้
ตัวนี้ครับวันนี้พรุ่งนี้
วันนี้แหละแต่ว่านานหน่อย
พริกเกลือต้องใช้เวลานะครับ ดูดิ
โหวะ
อ่ะเอาอันนี้มาเลย เอา
เฮียอ่า
โค
พริกกระเทียม ใส่ไป
ไปไป โอ้โห
ผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่ได้กลิ่นนะคะตอนนี้กลิ่นกระเทียม
เติมเกลือนิดหน่อย
เดี๋ยวนิดหน่อยใส่ไป ไหนวะ ใส่ไปน้อยไป โอ้โห
ผงนัว อุ้ย
อุ้ยอุ้ย เอาไปเยอะเกิน
ตาล
สวย
อีกหน่อย มันหอย ผัดเลย
โอ้โห
คุ้นคุ้น
ป้า
คุ้นคุ้นว่ะ
ทำให้พี่หน่อย
ขออยู่ฝั่งนี้นะ
โอ้โหว่ะมาดูสีดิเพิ่มความเผ็ดหน่อย
ไอ้ที่ราคาเตอร์
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าที่เจ้าที่
ไปพัก ฟึม ฟึม
คนที่จะทำเมนูนี้ก็ทำที่บ้านนะครับมีพัดลมมีอะไร
ไม่ต้องมาลำบากวันนี้
อย่ามันน้ำ
ผัดกะเพราหรือเปล่า
รอไฟรอไฟรอไฟ ชิมหน่อย ชิมหน่อยชิมหน่อย ชิมหน่อย
ไม่มีหมู ปิดแล้วครับ จานจานจาน
อืม อ่ะ
อ่ะแต่งหน้าหน่อย ไม่ใช่นี่นี่แต่งหน้าจานอาหารเนี่ย
อ๋อ
อะไร พี่ทำอะไร เอาไป โอ้โห
ไม่ใช่จานนี้เล่นน้ำมุก
อ๋อ นี่ไง หมูคั่วพริกเกลือ
โคพริกเกลือ
กินให้ดู
พร้อมเสิร์ฟครับ
นี่มีพริกเม็ดหนึ่งนี่นิดนึง
อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไง
เข้าท่าฮะ
ผักแก้มเข้าไป
อืม
อืม
แล้วไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือกินได้ไงเนี่ย เพราะว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะ
ตอนนี้ อ่า
โอเคเดี๋ยวเราย้าย location ดีกว่า
เพราะหนีฝนด้วย แต่ แซ่บหลาย
บ๊ายบาย
เอ้ย